ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเองนะครับ AitJi Gamer นะฮะวันนี้จะมาแจก add-on UnBreak นะผมวันนี้อยู่กับคุณไมเนอร์นะฮะสวัสดีครับ add-on UnBreak บางคนอาจจะสงสัยว่าทำอะไรได้นะเมื่อเข้าเกมมาแล้วผมให้ทำการพิมพ์ไป /reload ก่อนเลยนะผมให้ SCRIPT มันโหลดนะผมซึ่งมันก็ผมไม่ทำให้มันขึ้นข้อความอะไรนะแต่ว่าตอนนี้ SCRIPT มันทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะผม ก็คือลองขุดบล็อกดูนะผมมันจะขึ้นว่าห้ามทุบบล็อกอะไรประมาณนี้สมมติว่า เรามีบล็อกอะไรสักบล็อกหนึ่งเช่นเรามีกล่องแล้วกันเรามีกล่องอันหนึ่ง เราสามารถวางได้นะผม ซึ่งถ้าเราวางอย่างนี้ก่อน ซึ่งนะผมเราสามารถตั้งค่าได้นะผมตั้งค่าออนนี้ได้ผมสามารถตั้งได้เยอะมากผมทำไว้เยอะมากจริง เพิ่มการแท็ก ss add admin นะผมเป็นแท็ก ที่เราใช้ประจำเนาะ ก็เพิ่มไปเลยนะผม แล้วก็ลองกดที่ Apple นะผมใช่ผมวันนี้เราใช้บริการกิน Apple นะผมนำโอเคนะผมพอเปิด UI มาก็จะสังเกตว่ามีอะไรให้ตั้งค่าเยอะแยะมากมายเลยนะผมเรามาดูอันแรกก่อนดีกว่านะผมแท็กสำหรับคนสร้างนะผมบางคนสงสัยว่าอ้าว ถ้าผมวางบล็อกทุบบล็อกไม่ได้แบบนี้แล้วผมจะทำอะไรได้ครับพี่ผมอยากสร้าง map ต่อทำไม่ได้ก็นะผมเราจะมีแท็กสำหรับการสร้างอยู่นะผมชื่อว่าแท็ก build นะผมก็คือ แท็ก ss add build นะครับผม ประมาณนี้พอเรามีแท็กนี้ผมเราสามารถวางบล็อกทุบบล็อกได้ตามปกตินะผม เราจะไม่โดนเตือนข้อความหรือว่าโดน particle หรือยกเลิกการวางบล็อกอะไรของเราเลยนะผม ซึ่งนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกนะผมเพื่อเป็นการสะดวกต่อการถ่ายทำนะโอเคไหมโดยนะผมอันต่อไปนะผมคือห้ามทุบบล็อกบางคนอาจสังเกตเห็นแล้วว่าเวลาขุดอย่างนี้มันขึ้นว่าห้ามทุบบล็อกอ่ะ มันขึ้นว่าอย่าทุบบล็อกอย่าวางบล็อกอะไรแบบนี้นะผม เราสามารถ แก้ข้อความได้นะผมสมมุติว่าdon't break this block อ่ะ don't break this block นะผมสมมติว่าเราเขียนว่า don't break this block นะผม ลองแค่นี้ก่อน เราเวลาขุดนะผมมันก็จะขึ้นว่า don't break this block แล้วนะผม ซึ่งนะผม บางคนอาจจะไม่ชอบให้มันขึ้นข้อความนะสามารถกดปิดไปได้นะผมก็คือ ลบทิ้งไปเลยนะผมให้มันเขียนแบบให้มันเหลือแค่คำว่าเขียนข้อความนะผมซึ่งกดเข้าไปแล้วก็จะไม่มีอะไรนะให้เป็นอากาศแบบนี้เลย พอขุดไปนะผมก็จะไม่ขึ้นข้อความอะไรเลยนะผม ต่อไปนะผมก็คือ particle ตอนทุบบล็อกนะผม อันนี้มันจะเปิดอยู่นะผมถ้าเราปิดไปนะผม particle ตอนทุบบล็อกนะปิดไปปุ๊บมันก็จะมี particle ขึ้นมาก็จะได้ยินเสียงได้เสียงป๊อปป๊อปป๊อปนะครับผมซึ่งเสียงป๊อปก็สามารถปิดได้นะผมอันนี้ particle ตอนวางบล็อกนะซึ่ง ตัวสีบักกันเดี๋ยวผมแก้ให้นะโอเคไหม ถ้าเราปิดเสียงด้วยนะผมถ้าเราไม่ให้มีเสียงด้วยก็คือขุดไปปุ๊บมันก็จะหายไปเลย It's gone อันสุดท้ายนะผมเป็นการเด้งผู้เล่นขึ้นเล็กน้อยนะผมตอนทุบบล็อกนะผม มันสามารถถ้าปิดไว้นะผมผู้เล่นสามารถทำประมาณนี้ได้นะผม แต่จริงๆแล้วถ้าเปิดมันก็มีโอกาสทำได้เหมือนกันนะ มันยังมีโอกาสอยู่นะครับผม อาจจะยากนิดนึงแต่ยังมีโอกาสที่มันจะร่วงไปข้างล่างอยู่นะผม แต่อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเปิดไว้ผมมันจะเด้งนิดนึงเห็นไหม มันจะเด้งตัวเราเด้งนิดนึง ซึ่งนะผม ผมจะ เปิดปิดอันนี้ไปแล้วก็เปิดอันอื่นนะผมเห็นไหม โดยนะผมถ้าคนอื่นทุบบล็อกคุณไม่ได้ทุบบล็อกอันนี้นะครับทุบบล็อกทรายใกล้ๆเลยให้ผมเห็นนะ ถ้าคนอื่นทุบนะผมเราจะเห็นแค่ตอนที่ทุบนะผมเห็นไหม มันบล็อกมันจะไม่หายไปนะผมเดี๋ยวเรายืนอยู่อะไรอย่างงี้ คุณไม่ได้ทุบเราก็จะไม่ร่วงไปเลยนะผม เดี๋ยวเวลาทุบเองเลยเราจะร่วงนะผมเห็นไหม คุณไม่ได้ทุบให้เรา <laughs> คุณไม่ได้ทุบให้เราเราก็จะไม่ร่วงไปเลยนะผม ประมาณนี้สำหรับ คนที่เป็นสายสร้างแบบอาจจะคิดว่า ทุบป้ายแล้วป้ายหายไหมครับอะไรประมาณนี้ผมก็ จะบอกว่าการทุบป้ายนะผม การทุบป้ายนะผม ในจอเราจะเห็นปกตินะผมแต่จอคุณทุบนะข้อความป้ายจะหายไปนะผมก็คือ tag @s remove build game mode 0ผมทุบป้ายปุ๊บของผมหายนะผมแต่ถ้าคุณเมเนอร์เมื่อกี้คุณเมเนอร์จะเห็นว่าป้ายยังอยู่นะเมเนอร์ทุบหน่อย เนี่ย คุณเมเนอร์ทุบไปแล้วนะผมยังเห็นอยู่นะผม ซึ่งแต่ถ้าผมทุบคุณเมเนอร์ก็จะไม่เห็น ไอ้ผมก็จะไม่เห็นนะคุณเมเนอร์ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผม ก็สำหรับวันนี้นะผม ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับคุณเมเนอร์บ๊ายบายกดบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย